สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง 9noi นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Monster Hunter Generation EP 11 นะครับ โอเคก็ต่อกันจาก EP ที่แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาล่ากันต่อนะครับ ตัวที่เหลือ โอเค ดูก่อนนะครับ ตัวนี้แล้วกัน มิซูซึเนะนะครับ เป็น มอนประจำภาคอีกหนึ่งตัว เป็น จิ้งจอกนะครับ มังกรจิ้งจอก ที่มีนิสัยที่ชอบเล่นสบู่นะครับ โอเค มี cutscene เปิดตัวนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างลื่นมากนะครับ เวลามันปล่อยฟองนะครับ นี่นะครับ ปล่อยสบู่ยาวๆเลยตัวเนี้ย ค่อนข้างจะลื่น สุดๆ มันค่อนข้างจะ รักสงบนะครับตัวนี้แล้วก็ค่อนข้างจะ ชอบแกล้ง โอเคมาเจอกันเลยนะครับ โอเค ชุดอาวุธก็เหมือนเดิมนะครับ ใช้เซตเดิมยาวๆเลยนะครับ มีแค่ skill กันเสียงก็ ถือว่า ดีมากแล้วนะครับ แล้วก็มี skill รับดาบเร็วนะครับ นิดหน่อย 2 skill แค่นั้นนะครับ ที่ใช้อยู่ กันเสียง 100% นะครับ ทำให้เราไม่โดนขัดจังหวะนะครับ จากเสียง มา combo กับสาย aerial ได้ด้วยนะครับ ทำให้เราขี่มอนลมมอนได้ง่ายมากๆ แต่รู้สึกว่าตัวนี้มันจะ ค่อนข้างเตี้ยนะครับ ตัวเนี้ย ดูทรงแล้วน่าจะบินยากนะครับ เนี่ยครับ โอ้โห ฟันไม่โดนเลย มันต่ำนะครับ ตัวนี้ต่ำมากเลย ต้องกะจังหวะ ฟันลงมา ให้ต่ำมากๆนะครับ ยาวๆโดนฟองนะครับลื่นนะครับ นี่ฟองเขียวนะครับฟองเขียวถ้าเราเก็บเราจะได้เลือดด้วยนะครับ เราจะได้ฮิว โดด นี่ครับโดดแล้วรอจังหวะนะครับ ใกล้ๆถึงพื้นค่อยฟันนะครับเพราะว่ามันตัวมันต่ำนะครับ สับยาวๆรู้สึกว่าตัวนี้จะค่อนข้างจะแข็งนะครับ นี่ขนาดดาบคมเขียวยังฟันไม่ค่อยเข้านะครับ ฟันไม่ค่อยเข้าเลยฮะ แข็งมากนะครับตัวเนี้ย ตรงส่วนหัวแข็งสุดๆเลย สวยได้บัฟแดงกับบัฟส้มมานะครับ โดดฟัน โอเคโดดฟันยังเข้าอยู่นะครับแต่ว่า ฟันปกติไม่ค่อยเข้านะครับตรงส่วนหัวมันแข็งมาก เป็นตัวที่ไว สุดๆเลยฮะ แล้วก็ตัวต่ำด้วยนะครับค่อนข้างจะตีลำบากเลย เล่นลำบากนิดนึง โอ้โหโดนฟองนะครับเนี่ยครับ ลื่นมากเลย ล้มเหรอซ้ำต่อ ยาวๆได้บัฟส้มมานะครับ โดดฟันสวยนะครับสะเทือนไปดิ โอ้โหฟันไม่เข้าดาบเด้งรัวๆเลย แถวหัวมันแข็งมาก ฟันไม่เข้าเลยฮะ โดดออก ไงจ๊ะหลับเลย หลับแบบนี้ก็ต้อง เติมเลือดไปก่อนแล้วกัน ระเบิดพร้อมนะครับ โอเค วางระเบิดไปก่อน จุดระเบิดนะครับ สวย ปลุกมันขึ้นมาแล้วก็ฟันต่อยาวๆ ยังไงจะโดดฟัน โดดฟันยังเข้าอยู่ เฮ้ยโอ้โห เกือบโดนแฮะ ลื่นมาก โหมีโฮลื่น โอเคหายละ โดดออก เกือบโดนนะครับ ไงจ้า เจอกันครั้งแรก เรียนรู้กันไป เล็กน้อย ปล่อยฟองรัวๆ โดดฟันสวย ขี่ได้อีกรอบหนึ่งโอ้โหเขตยาวมากรอบนี้สับไปก่อน เกาะไว้แป๊บหนึ่ง สับต่อ ล่วง โอเค สับ แปะ แล้วก็เก็บบัฟนี่ตามสูตรนะครับ บัฟแดงมา แล้วก็เก็บบัฟแดงต่อเรียงไว้นะครับ สวย ได้ฮิวมานิดหน่อย ถึงกับเปลี่ยนโซนเดี๋ยวเราตามไปเลยนะครับ ยังไงจ้า มา โอ้โหคมรถ คมเหลืองนี่น่าจะตีไม่ได้แล้วนะครับต้องรีบรับดาบ โอเคคมกลับมาละ โดดฟันต่อ อุ้ยโอ้โหดาบเด้ง คมเขียวก็ยังเด้งเป็นตัวที่แข็งสุดๆมีแค่ตรงส่วนหางที่ยังตีเข้า ส่วนตัวก็ตีเข้าอยู่นิดนึง เฮ้ยโอ้โหแข็ง คุมไปก่อนนะ โดดโอ้โหโกรธแล้ว โกรธแล้วนะครับ ถึงกับโกรธกันเลยทีเดียว เฮ้ย รัวๆให้ แอบสลูดออกมาก่อนละกัน อุ้ย สองรอบติด แบบนะ มีโฮเจ็บ เติมเลือดก่อนมีก้า ไปกันต่อนะครับ มา โดดฟัน สวย ดาบเด้งเสียจังหวะอีกแล้วนะครับ โดดรอกัน อุ้ย เร็วจัด ถึงกับหลังหักมิโฮะ โดดฟัน สักหน่อยละกัน โดดออก ฟองแดงนี่อย่าโดนนะครับ ฟองแดงมันแรงนะ เฮ้ย โอ้โห ไปก่อนละจ้า ค่อนข้างจะ โหดนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างโหด มันแข็งนะครับ แล้วมันก็เร็วมาก มิซูซึเนะนะครับ แถมมีฟองให้เราลื่นด้วยนะครับ แต่ไม่เป็นไร ฝืนทนต่อไป ยังไงดี เก็บบัฟฮิวมา นิดหน่อย เลี้ยงไว้ ยังไงจะตาย โอ้โห รู้สึกว่าจะเร็วจัด เหมือนจะเร็วกว่าช้างแกมมอนนะครับ กาล่าตัวนี้ แสดงว่าเลือดน้อยนะเนี่ย ถึงกับจะตายกันเลยทีเดียว แล้วฉีดมาจังหวะนี้โดดหลบก่อนนิดหน่อย ไม่โดนนี่สะเทือนไปดิ เราก็สะเทือนเหมือนกันดาบเด้ง ยังไงจะ ยังไม่วางนะครับ แท็บเรายังไม่วางเราจะตีไปก่อนนะครับ ถ้ามันตายก็ตาย แต่ถ้ามันไม่ตายมันก็จะเปลี่ยนโซนต่อนะครับ เราจะไล่มันไปก่อน เพราะว่า monster รู้สึกว่า monster ภาคนี้มันจะเปลี่ยนโซนเร็วมากนะครับ เวลามันใกล้ตายเนี่ย เพราะฉะนั้น การวาง trap เราต้อง ดูจังหวะดีๆนะครับ เพราะว่า เวลาเราวาง trap มันชอบเปลี่ยนโซนนะครับ ทำให้ trap เราใช้ไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นเราต้องหาจังหวะจับดีๆนะครับ รอมันเปลี่ยนโซนก่อนอีกสักรอบหนึ่ง แต่ถ้ามันตายก็ดีนะครับ ถ้าเราตีมันตายได้ก็โอเค ยังไงจ๊ะ นี่ไงเราเปลี่ยนโซนอีกแล้ว ตามสูตร มันจะชอบเปลี่ยนแบบนี้ครับ เปลี่ยนเร็วมากเลยนะครับ มันภาคเนี้ย เวลาใกล้ตายนี่เปลี่ยนเร็วสุดๆ ไล่มันไปก่อนสักโซนหนึ่ง โอเค เดี๋ยวเรามาวางแถบโซนนี้เลยนะครับ เราตีมันไม่ตายนะ หาจังหวะวางสักนิดนึง shock trap มา นี่เราโดน shock trap เรียบร้อย ปา ระเบิดอัดหน้าเรียบร้อยนอนยาวๆนะครับ ต้องหาจังหวะวางแถบดีๆนะครับ เวลาจะจับมอนภาคนี้ เพราะมันเปลี่ยนโซนเร็วจริงๆนะครับ เวลามันใกล้ตายเนี่ย มันจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราทำ damage ไม่ถึงเราก็ฆ่ามันไม่ได้นะครับ มันจะเปลี่ยนเรื่อยๆเลย ค่อนข้างจะน่ารำคาญนะครับ เพราะฉะนั้นต้องหาจังหวะดีๆ โอเคก็จบไปนะครับสำหรับมิซูซึเนะนะครับ เหมือนจะเร็ว เหมือนจะล่าเร็วกว่าช้าง นิดหน่อย โอเคก็ของก็ถือว่า เยอะอยู่นิดนึง โอเคเร็วมากนะครับ 9 นาทีไม่ถึง 10 นาทีนะ เร็วกว่าช้างเยอะเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค ก็ EP หน้าจะไปล่าอะไรกันต่อก็อย่าลืมติดตามรับชมด้วยนะครับสำหรับ EP นี้ก็ไปก่อนนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเราด้วยนะครับ ไปก่อนครับ สวัสดีครับ